สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู e-reader เครื่องใหม่ของปอยกันค่ะ เครื่องนี้จะเป็น meebook M แปด นะคะ สำหรับพิกัดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีตัวเครื่อง e-reader ปากกาสไตลัส เคสแบบมีปก แล้วก็เคสแบบใสนะคะ มาดูที่ตัว e-reader กันก่อนเลยค่ะ หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับสเปคคร่าวๆที่ด้านหลังนะคะ ตัว meebook M แปด เนี่ยหน้าจอขนาด เจ็ดจุดแปด นิ้วค่ะ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ สามร้อย พี พี ไอ นะคะ แล้วก็จุดเด่นของ ereader ก็คือ Safe for Eye ถนอมสายตาค่ะ ตัวเครื่องอันนี้มีไฟจอในตัวนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย standby ได้ยาวนานค่ะ แบตเตอรี่ความจุจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะ สามารถ standby ได้ ห้า สัปดาห์ค่ะ แล้วก็แรมเครื่องจะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์นะคะ ส่วน Memory ในเครื่องจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ค่ะ รองรับ Wi-Fi หก นะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการจะเป็น Android สิบสี่ ค่ะ แล้วก็รองรับ Micro เอส ดี card นะคะ ความจุได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยค่ะ นี่ค่ะ สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาแกะดูที่ด้านในเครื่องกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในเครื่อง ตัวเครื่องจะเป็นสีขาวแบบมินิมอลนะคะ ค่ะ หน้าตาตัวเครื่องสวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านล่างจะมีช่องเสียบชาร์จ เป็นเสียบชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็มีลำโพงสองฝั่งค่ะ อันนี้เป็นไฟ indicator นะคะ ด้านขวาจะมีช่องไมค์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านบนเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ด้านข้างจะมีสล็อตสำหรับใส่ Micro เอส ดี card ค่ะ ทีนี้มาดูที่ของอื่นๆด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานเล่มเล็กๆค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเข็มสำหรับจิ้มสล็อตใส่ Micro เอส ดี card นะคะ สุดท้ายจะเป็นสายชาร์จค่ะ สายชาร์จที่ให้มาเป็นสายชาร์จ Type C สีขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใช้เข็มอันนี้จิ้มเปิดสล็อตด้านข้างเครื่องดูค่ะ นี่ค่ะ เวลาจะใส่ Micro เอส ดี card ก็ใช้เข็มอันนี้ จิ้มลงไปที่ด้านข้างนะคะ สล็อตสำหรับใส่ Micro เอส ดี card ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ตัวเคสกันนะคะ ปอยจะลองใส่เป็นเคสใสแบบนี้ก่อนนะคะสำหรับเคสใสแบบนี้เหมาะสำหรับใส่ไว้อ่านหนังสือที่บ้านค่ะ กระทัดรัดมือไม่เทอะทะนะคะ ส่วนเคสแบบมีปกเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปอ่านนอกบ้านค่ะ มีปกช่วยปกป้องหน้าจอเวลาพกใส่กระเป๋านะคะ นี่ค่ะ ใส่เคสแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี้ลองเปิดเครื่องดูค่ะ กดปุ่มเปิดเครื่องค้างเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ พอเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แถบด้านซ้ายจะมีหน้าโฮมหน้าแรกนะคะ ชั้นวางหนังสือ โน้ต หน้าการจัดการค่ะ อันนี้จะเป็นไฟล์ต่างๆในเครื่องนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นแอปพลิเคชันค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันเนี่ย ระบบปฏิบัติการ Android เราสามารถโหลดแอปจาก Google Play Store ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เข้า Google Play Store แล้วก็ Sign in ด้วย Account ของเรานะคะ จากนั้นก็ search หาแอปที่ต้องการแล้วก็โหลดแอปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แอปที่ปอยโหลดมาแล้วก็จะเป็นแอปนี้นะคะ MEB eReader ค่ะ เป็นแอป eReader ที่ปอยใช้อยู่ประจำนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าต่างๆค่ะ เราสามารถตั้งค่าพวกภาษาแล้วก็ Wi-Fi Bluetooth อื่นๆได้ที่ตรงนี้นะคะ มาที่แอปพลิเคชันกันค่ะ อันนี้แอป MEB eReader เป็นแอปที่ปอยใช้อยู่ประจำนะคะ ลองกดเข้ามาดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีหนังสือที่ปอยเคยโหลดเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เปิดมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับการปรับแสงหน้าจอต่างๆ เราก็สามารถเลื่อนลงมา ก็จะมีพวกแถบควบคุมต่างๆขึ้นมานะคะ เราสามารถเลือกที่จะปิดหรือเปิดไฟได้ค่ะ อันนี้เป็นแบบปิดไฟนะคะ โหมดกลางคืนจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ ออกไฟวอร์มๆนะคะ โหมดกลางวันแล้วก็เป็นโหมดที่ปรับแต่งเองค่ะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าจะปิดก็กดปิดแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเรากดที่กลางหน้าจอเนี่ยก็จะมีแถบเครื่องมือต่างๆขึ้นมาค่ะ เราสามารถจดโน้ตที่ตัวหนังสือของเราได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะแกะตัวปากกาให้ดูค่ะ เอาไว้สำหรับจดโน้ตเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นปากกาสไตลัสหน้าตาแบบนี้ค่ะ เวลาจะใช้งานก็ให้กดปุ่มตรงนี้เพื่อปลุกตัวปากกาขึ้นมานะคะ จะมีไฟเขียวติดขึ้นมาค่ะ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ กดที่รูปดินสออันนี้ค่ะ จากนั้นก็จดโน้ตลงไปในหนังสือของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ แค่นี้ก็จดโน้ตลงไปได้แล้วนะคะ จดเสร็จแล้วก็กดว่าเสร็จตรงนี้ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวปากกาเนี่ย ถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราไม่ได้ใช้งานตัวปากกาจะดับไปเองค่ะ ถ้าต้องการใช้อีกครั้งก็แค่กดปุ่มปลุกปากกาขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ สำหรับขนาดหน้าจอไปว่ากำลังดีเลยนะคะ สามารถอ่านหนังสือได้ชัดเจนค่ะ เราสามารถเลือกที่จะให้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้จากตรงนี้นะคะ ถ้าอยากให้อ่านในแนวนอนก็กดแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแนวนอนก็ใหญ่ชัดเจนดีนะคะ พอกดแตะเนี่ย ก็จะเลื่อนไปต่อจากด้านบนที่เราเคยอ่านค้างไว้ค่ะ อย่างอันนี้เป็นคำว่าชี้แนะให้นะคะ พอกดทีนึง คำว่าชี้แนะให้ก็มาอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถอ่านต่อไปได้เลยค่ะ สะดวกดีนะคะ ตัวก็ใหญ่ดีด้วยค่ะ ถ้าต้องการให้กลับมาที่เดิมก็กดให้กลับมาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ การใช้งานง่ายค่ะ นี่ค่ะ จะอ่านเป็นแบบ การ์ตูนก็ได้นะคะ ภาพก็ชัดเจน อ่านได้ชัดเจนดีเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่แอปโน้ตกันนะคะ เครื่องนี้จะมีแอปโน้ตมาให้ด้วยค่ะ ไว้สำหรับจดโน้ตเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ สามารถเลือกปากกาได้นะคะ มีปากกาหมึกซึม ปากกาลูกลื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ เอาไว้จดโน้ตอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ จากที่ปอยทดลองใช้งานเครื่องนี้มาก็ใช้ได้ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวปอยจะตกแต่งหน้าจอเพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วก็ลองใช้เคสแบบมีปกดูนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะใช้เป็นสติกเกอร์ตัวอักษรแบบนี้ในการตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็ติดสติกเกอร์ ชื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาน่ารักถูกใจเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวมาใส่เคสกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวกล่องใส่เคสจะเป็นแบบนี้นะคะ เคสจะเป็นสีเขียวตุ่นๆ ออกเขียวมิ้นท์ค่ะ ลักษณะหน้าตาจะคล้ายๆกับเคส iPad เลยนะคะ อันนี้จะขนาดใกล้เคียงกับ iPad mini ค่ะ ลองใส่เคสดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เคสแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เคสอันนี้มีข้อดีก็คือมีปกปิดแบบนี้นะคะ เวลาเราพกพาไปอ่านหนังสือที่นอกบ้านเนี่ย เราใส่เคสแบบนี้แล้วก็สามารถเอาใส่กระเป๋าได้เลย โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรมากระทบหน้าจอค่ะ ช่วยปกป้องหน้าจอได้ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ดูสวยดีเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับเครื่อง ereader meebook M แปด ของปอยค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ